อาณาจักรสุโขทัย ราว พ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันหก อายุราว สองร้อยสิบห้า ปี เป็นรัฐในอดีตรัฐหนึ่ง ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำยม สถาปนาขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ในฐานะสถานีการค้าของรัฐละโว้ หลังจากนั้นราวปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง พ่อขุนบางกลางหาว และพ่อขุนผาเมือง ได้ร่วมกันกระทำการยึดอำนาจจากขอมเป็นผลสำเร็จ และได้สถาปนาเอกราชให้รัฐสุโขทัยเป็นอาณาจักรสุโขทัย และมีความเจริญรุ่งเรืองตามลำดับ และเพิ่มถึงขีดสุดในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ก่อนจะค่อยๆตกต่ำ และประสบปัญหาทั้งภายนอกและภายใน จนต่อมาถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาไปในที่สุด อาณาจักรสุโขทัย ตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าผ่านคาบมหาสมุทรระหว่างอ่าวมอตมะและที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงตอนกลาง มีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือมีเมืองแพร ปัจจุบันคือจังหวัดแพร่ เป็นเมืองปลายแดนด้านเหนือสุด ทิศใต้มีเมืองพระบาง ปัจจุบันคือจังหวัดนครสวรรค์ เป็นเมืองปลายแดนด้านใต้ ทิศตะวันตก มีเมืองฉอด ปัจจุบันคือแม่สอด เป็นเมืองชายแดนที่ติดต่อเข้าไปยังอาณาจักรมอญ ทิศตะวันออก มีเมืองสะค้าใกล้แม่น้ำโขงในเขตภาคอีสานตอนเหนือ หลังจากพ่อขุนรามคำแหงแล้ว เมืองต่างๆก็เริ่มอ่อนแอลง ส่งผลให้ในสมัยพระยาเลอไทและรัชกาลพระยาไสยลือไทต้องส่งกองทัพไปปราบอยู่หลายครั้ง แต่มักไม่เป็นผลสำเร็จ และการปรากฏตัวขึ้นของอาณาจักรอยุธยาทางตอนใต้ ซึ่งกระทบกระเทือนเสถียรภาพของอาณาจักรสุโขทัย จนในท้ายที่สุดก็ถูกแทรกแซงจากอาณาจักรอยุธยา จนมีฐานะเป็นหัวเมืองของอยุธยา
สิ้นสุด พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หลังจากชนะศึกที่แม่น้ำสะโตงแล้ว พระนเรศวรโปรดให้เทครัวหัวเมืองเหนือทั้งปวง เมืองพระพิษณุโลกสองแคว เมืองสุโขทัย เมืองพิชัย เมืองสรรคโลก เมืองกำแพงเพชร เมืองพิจิตร และเมืองพระบาง ลงมาไว้ที่อยุธยาเพื่อเตรียมรับศึกใหญ่ พิษณุโลกและหัวเมืองเหนือทั้งหมดจึงกลายเป็นเมืองร้าง หลังจากเทครัวไปเมืองใต้ จึงสิ้นสุดการแบ่งแยกระหว่างชาวเมืองเหนือกับชาวเมืองใต้ และถือเป็นการสิ้นสุดของรัฐสุโขทัยโดยสมบูรณ์ เพราะหลังจากนี้ แปด ปี พิษณุโลกได้ถูกฟื้นฟูอีกครั้ง แต่ถือเป็นเมืองเอกในราชอาณาจักร มิใช่ราชธานีฝ่ายเหนือ ในด้านวิชาการมีนักวิชาการหลายท่านได้เสนอเพิ่มว่า เหตุการณ์อีกประการอันทำให้ต้องเทครัวหัวเมืองเหนือทั้งปวง โดยเฉพาะพิษณุโลกนั้นอยู่ที่เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ บนรอยเลื่อนวังเจ้าในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แผ่นดินไหวครั้งนี้ส่งผลให้ตัวเมืองพิษณุโลกราบพนาสูรความเจริญรุ่งเรือง ด้านเศรษฐกิจ สภาพเศรษฐกิจสมัยสุโขทัยเป็นระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยม ดังข้อความปรากฏในหลักศิลาจารึกที่หนึ่ง ใครจะค่ายค้าช้างค้า ใครจะค่ายค้ามาค้า ใครจะค่ายค้าเงินค้าทองค้า และเมืองสุโขทัยนี้ดีในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ประชาชนประกอบอาชีพเกษตรกรรมด้วยระบบเกษตรกรรมแบบยังชีพ และส่งออกเครื่องถ้วยชามสังคโลก ด้านสังคม การใช้ชีวิตของผู้คนในสมัยสุโขทัยมีความอิสระเสรี มีเสรีภาพอย่างมาก เนื่องจากผู้ปกครองรัฐให้อิสระแก่ไพร่ฟ้า และปกครองแบบพ่อกับลูก ดังปรากฏหลักฐานในศิลาจารึกว่า ด้านเสียงพากย์ เสียงพิณ เสียงเลื่อน เสียงขับ ใครจะมักเล่นเล่นจะมักหัว ใครจะมักเลื่อน ด้านความเชื่อและศาสนา สังคมยุคสุโขทัยประชาชนมีความเชื่อทั้งเรื่องวิญญาณนิยม ไสยศาสตร์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพุทธศาสนา ดังปรากฏหลักฐานในศิลาจารึกที่หนึ่งด้านที่ห้าว่า เบื้องหัวนอนเมืองสุโขทัยมี กุฏิวิหารปู่คูอยู่ มีสีพง มีป่าพร้าว ป่าลาง ป่าม่วง ป่าขาม มีป่าโคก มีพระขพุงผี เทพยาดาในเขาอันนั้น เป็นใหญ่กว่าทุกผีในเมืองนี้ ขุนผู้ใดถือเมืองสุโขทัยนี้แล้ว ว่าดีพลีถูก เมืองนี้เที่ยวเมืองนี้ดี ผีไหว้บ่ดี ผีบ่ถูก ผีในเขาอันนั้นบ่คุ้มบ่เกรง เมืองนี้หาย ศาสนาได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา นิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์จากนครศรีธรรมราช ในวันพระจะมีพระภิกษุเทศนาสั่งสอนนราธรรมในสวนตาล โดยใช้พระแท่งมนังคศิลาอาสน์เป็นอาสนะสงฆ์ในการบรรยายธรรมให้ประชาชนฟัง ยังผลให้ประชาชนในยุคนี้ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม มีการถือศีลโอยทานกับเป็นปกติวิสัย ทำให้สังคมโดยรวมมีความสงบสุขร่มเย็น